สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสมองเศรษฐี podcast ครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกษียณอย่างไรให้สุขสำราญครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society นั่นเอง แถมเป็นช่วงที่วิทยาการทางการแพทย์นะครับทำให้เราเนี่ยมีอายุยืนยาวมากขึ้นครับ คนรุ่น 40-50 เนี่ยต้องเริ่มคิดกันบ้างนะครับว่าถ้าเกิดโลกเราเนี่ยครับหลังจากทำงานประจำเนี่ยเราเนี่ยจะต้องอยู่นานขึ้น เราจะใช้ชีวิตยังไง หรือบางคนครับอยากจะเกษียณเร็วหรือว่า early retire เนี่ยนะครับก็ทำกันเยอะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับการคิดเรื่องเกษียณเนี่ยมักจะเป็นเรื่องเงินซะส่วนใหญ่จริงไหมครับ ว่าต้องเก็บเงินยังไงถึงจะพอเลี้ยงตัวเองนะครับโดยไม่ต้องทำงาน แต่ไม่ค่อยมีใครครับคิดถึงการใช้ชีวิต หรือการใช้ชีวิตหลังเกษียณยังไงให้มีความสุขสำราญ เราจึงเห็นคนที่เกษียณแล้วครับไม่นานก็ป่วย แก่เร็วบ้างดูอมทุกข์อยู่ไม่น้อยครับ การที่เราคิดว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกษียณอย่างมีความสุขนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะอายุของคนเรานั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะยืนยาวขึ้น อายุหลังเกษียณเนี่ยก็อาจจะเป็น1ใน3ของชีวิตเราก็เป็นได้นะครับ แถมเดี๋ยวนี้นะครับการเกษียณตัวเองนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่60 อย่างที่คิดครับ บางคนเนี่ยขอ early retire ตั้งแต่ 40 บ้าง 50 บ้างนะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับก็เกษียณเร็วกว่านั้นก็มีครับ ผมเองครับก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ อยากจะเจอชีวิตเกษียณเหมือนกันนะครับ คิดว่าถ้าเกิด 60 ปีเนี่ยมันดูจะนานไปเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะลองใช้ชีวิตแบบ slow life ลาออกจากงาน แล้วมารับส่งลูกใช้ชีวิตสบายๆบ้าง เราจะเจออะไรนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมค้นพบเจออะไรหลายๆอย่างนะครับ ว่าการที่เกษียณแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนั้นนะครับ ช่วงแรกๆครับมันก็จะมีความสุขอยู่ดีครับ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันแก่เร็วครับ แต่ละวันมาดูน่าเบื่อมากครับ จนเราเองเนี่ยต้องปรับตัวหลายอย่างกว่าจะลงตัว เลยพอเข้าใจถึงฐานะที่พอคนเกษียณแล้วนะครับ รู้สึกแก่บ้างป่วยบ้าง เอาง่ายๆนะครับ ว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้นั่นเองครับ ซึ่งผมนะครับได้ฟัง TED Talk ของดร.ไรเรมอยส์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะครับ และเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับ Money Coach ที่อยู่ในวัยเกษียณ และสังเกตวิเคราะห์ถึงคนที่เกษียณไปแล้วครับจำนวนมากว่าจะมีแพทเทิร์นครับคล้ายๆกันแบบนี้ครับ จะมีกี่คนนะครับที่เกษียณนะครับ แล้วจะมีความสุขต้องบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีความสุขมากนักนะครับ แต่วิธีการที่ให้เราเนี่ยครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสมวัยนะครับดร.ไรเร่นะครับได้บอกว่าการเกษียณเนี่ยนะครับมันจะมี4ช่วงครับที่ทุกคนพอเราเกษียณปุ๊บเนี่ยเราต้องเจอครับช่วงแรกครับเป็นช่วงเรียกว่า vacation ครับเป็นอาจจะเป็นหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีครับหลังจากหยุดงานนะครับ ก็คือเรารู้สึกว่าแบบแหมไม่ได้มาพักผ่อนจะตื่นกี่โมงก็ได้ทำอะไรก็ได้ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับโดยที่ไม่มีเจ้านายคอยตามครับไม่มีลูกน้องต้องรับผิดชอบไม่ต้องมีอะไรให้ปวดหัวครับตารางเวลาที่มันเคยอัดแน่นมาเป็น10 ปีตัวนี้ผ่อนคลายครับเราสามารถนะครับเหมือนเราฝันว่าเราทำงานช่วงเกษียณครับไม่ต้องทำงานหนักใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระที่รอคอยมานาน แต่พอใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งครับเราจะเริ่มเบื่อครับตอนนี้ผมอยากออกจากงานประจำช่วงแรกก็คิดแบบนี้ครับพอแบบเราไปเที่ยวห้างนะครับเจอช่วงโควิดเจอล็อกดาวน์อะไรเงี้ยครับไม่ต้องทำงานครับ นั่งอ่านหนังสือดูซีรีส์ไปครับตามใจชอบสักพักเนี่ยเราจะรู้สึกว่า แหมมันน่าเบื่อครับดูหนังอะไรก็ไม่สนุกครับดูซีรีส์อะไรก็ไม่สนุกรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าครับหลงทางและชอบตั้งคำถามกับชีวิตว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีครับ รู้สึกแบบหายใจทิ้งไปวันๆเลยตอนนั้น ต่อมาครับจะเป็นช่วงที่รู้สึกของการสูญเสียครับดร.ไรเล่บอกว่ามันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียอะไรบางอย่างที่เราเคยมีครับซึ่งมันอาจจะเป็น5ประการครับที่เราเคยทำเนี่ยซ้ำๆจนเป็นนิสัยนะครับหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่เราจะเสียคือเสียอัตลักษณ์ครับที่เราเคยมีในงานครับหรือเราจะสูญเสียความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานครับสูญเสียเป้าหมายในชีวิตครับปกติเนี่ยเวลาทำงานเราจะมีเป้าหมายให้พุ่งชนครับปัญหาให้เจอนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย เราเนี่ยก็จะสูญเสียตรงนี้ไปครับและใครที่เป็นแบบงานประจำหรือข้าราชการระดับสูงครับสิ่งที่จะเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจนั่นเองครับที่เราเคยมีทั้งหมดนี้ครับมันจะรู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับ หมดไปครับหลังจากช่วง honeymoon period ก็คือแรกๆจะมีความสุขใช่ไหมครับหลังจากนั้นเรารู้สึกสูญเสียครับแต่เราก็จะรู้สึกแบบมันสูญเสียรุนแรงมากครับเพราะมันหายไปทีเดียว5อย่างเลยครับเราจะรู้สึกซึมเศร้าร่างกายเราก็จะทรุดหงุดหงิดกับชีวิตที่เจอครับและรู้สึกว่าเราจะกลัวกับความว่างเปล่า พอรู้สึกแย่ครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมี2ทางนะครับ1ก็คือฮึดสู้ครับไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบว่างเปล่าอีกต่อไปแล้วนะครับมันก็จะเลย เข้าสู่ช่วงที่3ครับก็คือช่วงลองผิดลองถูกนั่นเองครับก็คือจะพยายามหาความหมายให้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับโดยการลองทำอะไรบางอย่างที่คิดว่าดีนะครับที่ว่ามีประโยชน์เนี่ยซึ่งไม่ง่ายนักนะครับที่เราจะทำได้ดีเนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเนาะเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการก็ได้ ก็ต้องหาครับหาเวตัวเองนะครับว่าแบบทำอะไรเนี่ยนะครับมันจะได้ประโยชน์นะก็ต้องคิดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้หาสิ่งที่ทำในชีวิตในแต่ละวัน ถ้าคุณหาไม่เจอครับคุณก็จะทุกข์ระทมอยู่ในเฟสที่2ช่วงที่2นั่นเองคือช่วงการสูญเสีย พอเราผ่านช่วงที่ 3 มาได้ครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงที่ 4 ครับ ถ้าใครผ่านได้นะครับนะช่วงที่ 4 เนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะครับ ดร.ไรเร่นะครับได้เจอครับ แล้วเขาก็บอกว่า ช่วงที่ 4 ครับเป็นช่วงที่เราสามารถคือ reinvent หรือว่า rewire ตัวเองหมายความว่าเราเนี่ยก็คือจะสามารถประดิษฐ์นะครับ หรือแบบ คิดของตกผลึกของชีวิตตัวเองได้ครับ สามารถตอบคำถามให้กับตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรครับ เจอวัตถุประสงค์ใหม่ของชีวิตครับ การที่ดร.ไรเร่นะครับได้พูดคุยซักถามคนที่มีความสุขที่แท้จริงนะครับ แทบทั้งหมดเลยครับ คือการที่เราได้ดูแล หรือช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า service to others นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานกุศลนะครับ หรือเป็นการสอนหนังสือให้กับคนรุ่นใหม่ๆครับ ตัวอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของแม่ผมเองครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะครับ ช่วงเริ่มเกษียณเนี่ยนะครับ เหมือนที่ดร.ไรเล่บอกเลยครับ ก็คือจะใช้ชีวิตแบบเที่ยวเลยนะครับ สักพักก็เริ่มเบื่อครับ หลังจากนั้นแม่จะเริ่มดูแก่ไม่มีความสุขครับ ลองทำหลายๆอย่างนะครับ เหมือนอย่างที่ 10 ปีก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือจะไปทำงานนะครับ ไปช่วยในเรื่องของจิตอาสาบ้างนะครับ คือพยายามหางานที่ทำให้ตัวเองเนี่ยยุ่งครับ แม้ว่าจะดูนะครับ ไม่มีเวลาแต่แม่ผมดูมีความสุข ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ ดูแบบเป็นสาวขึ้นนะครับ จนแบบตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่แบบหน้าเด็กมากเลยนะครับนะ โชคดีครับที่คุณแม่ผมเนี่ยนะครับ ผ่านช่วงต่างๆ จนมาถึงช่วงที่ 4 ได้ ก็คือ Service to Others ครับ ก็คือช่วยเหลือผู้อื่นครับ เหมือนที่ดร.ไรเล่บอกไม่มีผิดเลยนะครับ แม่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ กลุ่มวัยเกษียณที่ค้นพบเป้าหมายในชีวิต ในที่สุดนะครับ ซึ่งบทเรียนสำหรับคนก่อนจะเตรียมตัวเกษียณนะครับ ตามทั้ง 4 ช่วงที่ดร.ไรเล่ได้บอกก็คือ 1 คุณต้องสนุกกับอิสระในช่วง vacation ช่วงแรกให้เต็มที่ครับ และเตรียมพร้อมรับมือกับความว่างเปล่าอย่างมีสติครับ ก่อนที่คุณจะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆครับ ด้วยความสนุกและก็หาช่องทางเข้าสู่ช่วงที่ 4 ครับ คือทำตัวเองให้มีประโยชน์กับผู้อื่น เพื่อจะให้คุณครับมีความสุขสุดๆครับ หลังเกษียณอย่างสมวัย สำหรับคนที่ยังไม่กล้าใช้คำว่าเกษียณนะครับ ถ้าในสุดแล้วความสุขที่แท้จริงของคนเหล่านี้นะครับ ที่เกษียณแล้วเนี่ยเขาค้นพบก็คือการที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง การทำตัวให้มีประโยชน์กับผู้อื่นครับ นี่คือความรู้ครับ ความลับนี้ครับ จะทำให้คุณนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตในตอนนี้ครับ และน่าจะเป็นแต้มต่อครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้เกษียณครับ คุณถึงจะเข้าถึงความสุขนั้น และความสนุกกันได้ คุณสามารถทำได้ตั้งแต่ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆลองถามตัวเองสิครับว่าอะไรบ้างนะครับที่เราจะสามารถทำตัวให้มีประโยชน์กับผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่นได้สำหรับผมนะครับก็คือการที่ผมเนี่ยได้มาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์มันจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพหรือ mindset ดีๆที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับหวังว่า podcast นี้ครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆซึ่งข้อมูลต้นฉบับนะครับเพื่อนๆก็ไปเปิด YouTube ฟังได้นะครับในรายการ TED Talk นะครับของดร.ไรเล่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ